ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Motion Defense แหล่งข้อมูลชั้นนำด้านเทคโนโลยีการทหารล้ำยุคของคุณ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังและเป็นความลับที่สุดในโลก ดงเฟิง-41 หรือ DF-41 ขีปนาวุธข้ามทวีปล้ำสมัยที่สุดของจีน อาวุธชนิดนี้ถือเป็นจุดสูงสุดขององค์การพัฒนาขีปนาวุธของจีน ซึ่งผสมผสานระยะยิงที่ไกลความแม่นยำและพลังทำลายล้างมหาศาลไว้ในระบบเดียว เปลี่ยนสมดุลอำนาจโลกอย่างถาวร DONGFENG 41 หรือ DF-41 เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งและเคลื่อนที่ได้บนถนน พัฒนาโดยกองกำลังจรวดปลดปล่อยประชาชนของจีน PLA Rocket Force ขีปนาวุธนี้สามารถบรรทุกหัวรบแบบ MIRVs หรือหัวรบหลายเป้าหมายที่ควบคุมแยกจากกันได้ โดยมีระยะยิงมากกว่า 12,000 ถึง 15,000 กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นกรุงวอชิงตันดีซี ลอนดอน มอสโก หรือพื้นที่ใดในเอเชียแปซิฟิก เรามาเริ่มต้นด้วยการสำรวจการออกแบบและสมรรถนะของขีปนาวุธชนิดนี้ DF-41 มีความยาวประมาณ 21 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 2.25 เมตร และน้ำหนักรวมในการปล่อยประมาณ 80,000 กิโลกรัม ขีปนาวุธนี้ติดตั้งอยู่บนยานยิงเคลื่อนที่ เทล ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ทั่วประเทศและยิงได้จากสถานที่ลับหรือห่างไกล เพิ่มโอกาสรอดหากเกิดการโจมตีก่อน DF-41 ใช้เชื้อเพลิงแข็งซึ่งลดเวลาเตรียมการยิงอย่างมากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวรุ่นเก่า ขีปนาวุธที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งสามารถยิงได้ภายในไม่กี่นาที ทำให้ศัตรูไม่สามารถตรวจจับและตอบโต้ได้ทันเวลา ระบบขับเคลื่อน 3 ขั้นตอนช่วยให้ขีปนาวุธมีความเร็วสูงสุดในชั้นบรรยากาศกว่าแมท 20 หรือเร็วกว่าความเร็วเสียง 20 เท่าในขณะกลับเข้าสู่เป้าหมาย ในด้านหัวรบ DF-41 สามารถบรรทุกหัวรบได้สูงสุดถึง 10 หัวแบบ MIRV ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธ 1 ลูกสามารถยิงหัวรบได้ถึง 10 เป้าหมายที่แตกต่างกันหัวรบเหล่านี้สามารถโปรแกรมให้โจมตีเป้าหมายแยกจากกันได้ เพิ่มศักยภาพในการทำลายล้างและทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามสับสน นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์ลวงและเจาะระบบป้องกันเพื่อให้ทะลุผ่านระบบต่อต้านขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกา อย่าง THAAD หรือ GMD ได้ การพัฒนา DF-41 เริ่มต้นในช่วงปลายทศวรรษ 1990 เพื่อแทนที่ขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวรุ่นเก่าอย่าง DF-5 จึงต้องการระบบขีปนาวุธที่สามารถรอดจากการโจมตีและยังสามารถตอบโต้ได้อย่างรุนแรง ซึ่ง DF-41 ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นี้โดยเฉพาะ มีรายงานว่าการทดสอบครั้งแรกของ DF-41 เกิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ 2010 และมีการทดสอบเพิ่มเติมในปี 2012 ถึง 2018 โดยปล่อยจากหลายพื้นที่ทั่วประเทศจีน การทดสอบเหล่านี้ยืนยันความแม่นยำ ระยะยิง และความสามารถในการยิง MIRV อย่างสมบูรณ์ขีปนาวุธถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการในขบวนพาเหรดวันชาติของจีนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2019 ซึ่งเป็นสัญญาณถึงการเสริมกำลังเชิงยุทธศาสตร์ของจีนต่อชาวโลก DF-41 ผลิตโดยบริษัท China Aerospace Science and Technology Corporation หรือ CASC ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจด้านการบินและอวกาศของจีน CASC มีประสบการณ์ยาวนานในการพัฒนาจรวดและอาวุธ โดยใช้วัสดุขั้นสูงเทคโนโลยีจรวดเชื้อเพลิงแข็งและระบบนำวิถีล้ำยุคเพื่อให้มั่นใจในความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ ระบบนำวิถีของ DF-41 ใช้การนำทางเฉื่อยขั้นสูงร่วมกับระบบดาวเทียมเบดูของจีนทำให้มีความแม่นยำสูงโดยเชื่อว่าค่าความคลาดเคลื่อน CEP น้อยกว่า 150 เมตร ซึ่งถือว่าแม่นยำมากสำหรับขีปนาวุธนิวเคลียร์ ในเชิงกลยุทธ์ DF-41 มีบทบาทสำคัญต่อหลักคำสอนนิวเคลียร์ของจีน แม้ว่าจีนจะประกาศยึดมั่นในนโยบาย ไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ก่อน แต่การมีขีปนาวุธข้ามทวีปที่เคลื่อนที่ได้และอยู่รอดจากการโจมตีได้แบบนี้ ช่วยให้จีนรักษาสมดุลและการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างมั่นคง ระบบเทลของ DF-41 ทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ห่างไกล อาทิป่าภูเขาหรือระบบอุโมงค์ใต้ดินซึ่งเพิ่มความยากต่อการตรวจจับจากดาวเทียมของศัตรู ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถรู้ได้ว่า DF-41 อยู่ที่ไหนหรือจะถูกยิงจากที่ใด ในเรื่องของต้นทุนถึงแม้จะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าราคาของขีปนาวุธ DF-41 พร้อมระบบเทลและหัวรบแบบ MIRV จะอยู่ที่ประมาณ 20-30 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งหน่วย เมื่อเปรียบเทียบกับระบบเช่น Minuteman III ของสหรัฐหรือ-24 รูปียาของรัสเซีย ก็ถือว่าอยู่ในระดับปกติของขีปนาวุธยุคใหม่ และด้วยการใช้เชื้อเพลิงแข็งจึงช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาระยะยาวได้อีกด้วย DF-41 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ขององค์การที่จีนยืนหยัดในเวทีโลกอย่างมั่นคง แสดงถึงพลังความมั่นใจและความสามารถในการป้องกันประเทศแบบไม่พึ่งพาใคร มันเปลี่ยนสมการยุทธศาสตร์โลกและบังคับให้มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ต้องปรับกลยุทธ์รับมือใหม่ทั้งหมด โดยสรุป DF-41 คือตัวแทนขององค์การก้าวกระโดดของจีนในด้านขีปนาวุธข้ามทวีป มันมีระยะยิงไกลมากบรรทุกหัวรบได้หลายเป้าหมายพร้อมความสามารถในการเอาตัวรอดและตอบโต้ได้อย่างเด็ดขาด DF-41 คือเสาหลักของคลังแสงนิวเคลียร์จีน และเป็นหนึ่งในอาวุธที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน ขอบคุณที่รับชมหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่อง Motor Motion Defense เพื่อรับชมเนื้อหาการทหารที่น่าสนใจเพิ่มเติม เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอให้คุณปลอดภัยและฉลาดรอบรู้เสมอ